ก็จะเป็นส้มตำมักบวบแล้วนะคะ นี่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 นะคะ ตำมะเขือเทศก่อนนะคะ ใส่อะไรไปบ้างใส่ทุกอย่างที่มีนะคะ ถั่วก็หมด ไม่ได้เก็บมา แล้วก็เอาบวบใส่ไปเลยนี่ บวบลงไป ที่เราซอยซอยไว้นะคะ จะทำยังไงระบาดนี่ มือเดียว ตำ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  ตำเข้าไปนะคะ โอ้ยเนาะ เดี๋ยวนะคะ เหมือนตำส้มตำไหมคะ ตำมือเดียวเดี๋ยวนะ เอาสากออก จะให้ดูว่า สีสันน่าอร่อยไหม ก็จะเหมือนส้มตำเรานะคะมะละกอนี่แหละ อืม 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 เป็นไง เราก็ใช้บวบ ลูกที่มันแก่จากสวนนะคะ นี่โคกลกโคกเล็ก ลงปงเปงจวด เป็นยังไงล่ะ สีสันเป็นตะรับประทานไหมคะ อืม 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 ชิมก่อน เสียงอบไก่นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยจากนั้นก็ชีจก มือนี่แหละค่ะจกรถมองไม่เห็น ตำบวบนะคะ ลีลา ตักไม่ได้สักที โอ้ย อืม แซ่บหลาย พี่น้อง อืม ไหนอะพริกอะ มองไม่เห็นพริกเลยนะ เนี่ยพริกแค่เนี้ย หนึ่ง ไหนอีก เผ็ดมาก มองไม่เห็นพริกเลยนะคะ แต่เผ็ดมาก อืม ลวกขนมจีนแล้วก็หมักไก่อยู่ ดูนะคะ น่าอร่อยนะคะ แซ่บหลายเด้อ มาเด้อ มาเด้อ ตำหมักบวบสีสันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ บายบาย เพราะว่า ใส่มะขามเปียกเนาะ ตายแล้ว ได้แค่นี้ เราไม่ตำเยอะนะคะ ตำเยอะจะกินไม่หมด เอาแค่แบบ เป็นจิ้มลิ้ม จิ้มลิ้ม จิ้มลิ้ม อืม คนเราก็ได้นะคะ สากก็มีนะคะ มาเด้อ มาเด้อ ไปแล้วนะคะ